มีผลการศึกษาเรื่องที่มาของโควิด-19 ค่ะ ผลการศึกษาใหม่ 2 ฉบับที่ตีพิมพ์ใน Science วารสารด้านวิทยาศาสตร์ ระบุตรงกันว่าตลาดอาหารทะเลหัวหนานที่เมืองอู่ฮั่นของจีน มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่เป็นต้นกำเนิดการระบาดของโควิด-19 พบว่าไวรัสอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ยังมีชีวิต ซึ่งถูกขายในตลาดช่วงปลายปี 2019 และแพร่เชื้อในกลุ่มสัตว์ด้วยกันเอง นักไวรัสวิทยา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้หวังว่าผลการศึกษานี้จะช่วยแก้ไขข้อมูลผิดๆที่ระบุว่าไวรัสหลุดออกมาจากห้องทดลองในเมืองอู่ฮั่น ตำรวจสหรัฐเผยแพร่คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นมือปืนหญิงเดินไปมาในสนามบินดัลลัสเลิฟฟิลด์รัฐเท็กซัส ก่อนที่จะเดินไปบริเวณหน้าจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารและลงมือก่อเหตุยิงขึ้นไปบนเพดาน2นัด รวมทั้งยิงไปทางตำรวจด้วย ผู้หญิงคนนั้นถูกเจ้าหน้าที่ยิงสกัดไว้ได้และได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะถูกส่งโรงพยาบาล ตำรวจดัลลัสเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุถูกยิงที่บริเวณขาไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ข้อมูลตามหมายจับระบุว่าผู้หญิงคนดังกล่าวถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เพราะยิงใส่ตำรวจ1นัด